กด sub ตรงไหนอะ
ตรงนี้ไงคะ
กด sub ตรงไหนอะ
ตรงนี้ไงคะ
กดทำไมอะ
กดเพื่อให้กำลังใจ PS อ่างศิลาเขาค่ะ
That's how I know that I'm unstoppable.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่พัทค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พัทรู้จักเต็นท์เราได้ยังไงคะ
ก็รู้จักผ่านเพื่อนค่ะ
ผ่านเพื่อนใช่ไหมเพื่อนแนะนำมาใช่ไหมคะแล้วจัดไฟแนนซ์ยากไหมคะพี่พัท
ใช่ เพื่อนแนะนำมาค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ
กี่วันรู้ผลคะ
วันเดียวรู้ผลค่ะ
วันเดียวรู้ผลเลยนะคะ
ใช
แล้วใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะพี่พัท
่ 1,000 บาทถ้วนค่ะ
1,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้า พี่พัทอยากจะแนะนำกับพี่ๆเพื่อนๆที่จะเข้ามาซื้อ ยังไงดี
ก็อยากแนะนำว่าที่ PS อ่างศิลาเนี่ยค่ะให้บริการดีมากค่ะแล้วก็ดูแลลูกค้าอย่างดีนะคะที่สำคัญก็คือว่าใช้เงินออกรถแค่1,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ไฟแนนซ์เนี่ยค่ะ1วันรู้ผลเลยค่ะพัดก็อยากแนะนำนะคะรถดีๆสภาพดีๆแล้วก็มีผู้ให้คำปรึกษาที่ดีนะคะที่ PS อ่างศิลาค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่พัฒน์มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาออกรถกับเต็นท์เรายังไงมีโอกาสหน้าเชิญอีกคันหนึ่งนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Futile, A G.